ในข้อ 6 ครับเขาบอกว่าถ้าระยะ AB เท่ากับ 4 นิ้ว ระยะ AB นะครับ ช่วงนี้ AB 4 นิ้ว CD เท่ากับ 2 นิ้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น 2 นิ้วไปด้วยถูกป่ะ คุณสมมุติ ให้ตรงนี้ชื่อจุด F แล้วกันนะ D อ๋อชื่อจุด E แล้วกัน ชื่อจุด E โอเคครับ เขาให้หารัศมีของวงกลม นะ ตรงนี้รัศมี นี่รัศมี OA OE นี่รัศมี ครับ ตามทฤษฎีเนาะ รัศมีที่ลากมายัง จุดสัมผัสจะตั้งฉากกับตัวเส้นสัมผัส ตอนนี้ตัวพื้นเนี่ยเหมือนจะเป็นเส้นสัมผัส โดยที่จุด A เป็นจุดสัมผัส ระยะOA ก็เท่ากับตัวรัศมีนะครับ ถ้าเกิดครูลากเส้นขนานนี้นะครับ ลากเส้นขนานกับ DE เข้าไปครับ ให้ไปตัดตรงนี้ ให้ไปตัดที่จุด F AO จะเท่ากับ R AF ตอนนี้ AF ต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลองมองสิ ถ้าครูต่อเส้น OE ครูต่อเส้น OE ให้ไปตัดกับ OA ต่อ OE ไปทาง E จนตัดกับ OA ที่จุด F เพราะฉะนั้นจะได้ AF เท่ากับเท่าไหร่ 2 AF จะเท่ากับ 2 เพราะฉะนั้น OF จึงเป็นเท่าไหร่ OF เลยต้องเป็นเท่าไหร่ ถ้า OA เป็น R เนี่ย O ถึง A เท่ากับ R ช่วงข้างล่าง 2 งั้นช่วงตรงนี้ก็เลยเหลือ R ลบ 2 FE เท่ากับเท่าไหร่ FE OE ล่ะ OE R เพราะฉะนั้นเราเอารูปนี้มาพิธากอรัสครับ เขียนสมการพิธากอรัสจากรูปนี้ครับ พิจารณาสามเหลี่ยม OFE จะได้ r ลบ2ทั้งหมดกำลังสอง บวก4กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง งงๆอะไรหรือเปล่าครับ อันนี้ก็กระจายเนาะหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง แล้วก็ไปบวกกับ4กำลังสองก็16นะครับ ดังนั้น มีเทอม r กำลังสองด้วยกันทั้งสองข้างก็ตัดออก ใช้สมบัติการตัดออกตัดไปนะครับ ย้ายลบ 4r มาฝั่งนี้เป็น 4r เท่ากับ4บวก16ก็20 4r กับ20เพราะฉะนั้น r จึงเท่ากับ20หารด้วย4ก็จะได้ r เท่ากับ5ครับ รัศมีวงกลมเท่ากับ5นิ้ว